สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรา รายการอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ตวันนี้ อี พี ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ครับ ก็เป็น อี พี ที่เราจะพาไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะฮะ ที่เกาะเวนิสประเทศอิตาลี แต่ผมผมถือว่าที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่
ครับ
ดีที่สุดสำหรับเก็บงานศิลปะของศิลปินเวนิส
อืม
นะฮะ
คือคนส่วนใหญ่ไปเที่ยวเวนิสเนี่ยชอบมุมถ่ายรูปชอบคลอง
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเวนิสเนี่ยนะฮะพี่เคยไปฝังตัวอยู่สี่วันเพราะรอคณะ
อืม ครับ
โอ้โห ตามซอกตามซอยเนี่ยมันมี บ้านมีแกลเลอรี่เล็กๆน้อยๆมีโบสถ์มีเราสวยมากครับอยากให้อยากให้ทำจริงๆผมเองว่าจะทำคุยกับผู้ช่วยไว้ว่าจะทำเจาะลึกเวนิสเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็แกลเลอรี่ที่ อาร์ตจะนำมา คุยวันนี้เป็นแกลเลอรี่ที่ใหญ่
ครับ
แล้วก็เก็บงานเรเนซองส์แล้วก็ก่อนนะฮะเยอะมากซึ่งชื่อว่า
Gallerie dell'Accademia ก็เป็น พิพิธภัณฑ์หนึ่งที่ เรียกว่า คืออาจจะอยู่ไกลนิดนึงจากจุดที่เป็นจัตุรัสใจกลางเมืองคือจัตุรัสเซนต์มาร์คนะซึ่งต้องเดินไปประมาณ
เออ
กิโลกว่าๆนะมันไปอยู่ตรงสะพานหนึ่งที่ชื่อว่าสะพานอะคาเดเมียนี่แหละ
อ่า ใช่ใช่คือคือมันไอในเวนิสเนี่ยมันจะมีสองหรือสามเนาะ
นะครับ ครับ
สะพานใหญ่
อืม
ซึ่งถือโอกาสไหนเราคุยเรื่องเวนิสก็บอกไว้เลย
อ่า
คืออย่าไปเชื่อ Google Map ตลอดนะครับเพราะผมเคยมาแล้วเพราะไอ้เรือข้ามฟากย่อยๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันเสร็จประมาณห้าหกโมง
อืม
อ่าแล้วบางทีเนี่ยมันนำเราไปนะโอ้โหถึงซอกซอยมืดตื้อเลย
อืม
แล้วบอกอ้าวตายห่าเรือข้ามฟากไม่มีเพราะนั้นไอ้สะพานสามอันเนี่ยท่านต้องจำไว้เลย
อืม
นะเรลโตอันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไอเนี้ยอะคาเดเมียอันหนึ่งแล้วรู้สึกท่านจะไม่มีอีกอันหนึ่งแต่อย่างน้อยสองเพราะนั้นทุกครั้งเนี่ยท่านต้องข้ามนี้อยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดค่ำๆเนี่ยท่านดูคอนเสิร์ตอะไรเสร็จต้องข้ามอันนี้อยู่แล้ว
อ่า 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 อืม
นะฮะไงก็เจออยู่ดี
มันก็จะผ่านย่านช้อปปิ้งแบรนด์เนมด้วยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ถึงจะเป็นสะพานที่ย่านนี้เขาเป็นย่านที่เอ่อเป็นเคยเป็นอดีตเอ่อโรงเรียนสอนศิลปะมาก่อน
อืม
อืมบริเวณย่านนี้นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าเขาก็ได้เก็บพวกเรื่องราวรูปภาพเอ่ยอะไรเอ่ยหลายสิ่งอย่างนะฮะตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแบบที่เป็นอาคารสอนด้านศิลปะแต่เขาก็เก็บงานศิลปะมาจากในอดีตตั้งแต่ยุค
ครับ โอเค
ศตวรรษที่สิบสี่ถึงศตวรรษที่สิบแปด
โอ้โหเอ้ยนี่จะคล้ายๆไอ้อะคาเดเมียเนี่ยอาร์ตก็จะนึกถึงอะไรรู้ไหมเหมือนเดวิดจำได้ปะ
อ่าคล้ายๆกันใช่คล้ายๆที่ฟลอเรนซ์
ที่ฟลอเรนซ์ใช่ไหมฮะ ที่จะมีอย่างนี้เหมือนกันครับผม
ฮะ ก็มีภาพดังๆหลายภาพเหมือนกันนะฮะที่เป็น จิตรกรชาวเวนิสที่รังสรรค์ผลงานนี้
อืม
ซึ่งภาพ masterpiece เนี้ยที่ผมเห็นว่าแบบโอ้โหมีขนาดแบบ
อลังการ
ใหญ่มากนะฮะก็คือเป็นภาพแบบ
อลังการมาก
เอ่อเกี่ยวกับ The Feast in the House of Levi
อันนี้ใช่ไหมรูปนี้ใช่ไหมที่เราขึ้นมานี้เออโอเค
ใช่ภาพนี้เลยฮะใช่ครับซึ่งมันเป็นผลงานของศิลปินเวนิสนะฮะคนนี้ชื่อว่าเปาโลวาราเนซี
เยี่ยมเลย วารเนสใช่
วาราเนซีหรือว่าชื่อเดิมของเขาจริงๆอ่ะคือเปาโลคาเรลี
ใช่วารเนส อืมอืม
คือเขาอ่ะเป็นคนบ้านเกิดจริงที่เมืองเวโรนา
อ่า
อ่าก็เลยได้ชื่อเวโรเนซีเนี่ย
อ่า
มา
เดี๋ยวก่อนคนนี้คือคนเดียวกันที่ วาดรูปใหญ่
อืม
ที่รู้
ใช่คนเดียวกัน
ที่เอ่อเอ่อ The Feast at Cana ใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมน่าจะใช่
ใช่เป็นภาพเป็นภาพที่อยู่ตรงข้ามกันกับภาพโมนาลิซา
เวโรเนสอ่าใช่ อ่าใช่แล้วล่ะ
คนหันหลังให้เขามากที่สุดเลยภาพเนี้ยเพราะเพราะมัวแต่ไปมองแต่ภาพโมนาลิซาใช่ไหมฮะ
เออจริงๆอลังการ โมนาลิซาใช่ฮะ
อ่า
แล้วก็รูปนั้นก็เป็นรูปยิ่งใหญ่มากนะฮะหนึ่งในก็เรียกว่า
ครับ
top สิบของ ของลูฟเลยนะฮะ
ครับอืม
อืมครับ
คนนี้เขาเกิดเอ่อคือหลังจากดาวินชีเสียชีวิตไปแล้วนะฮะแต่อยู่ในยุคร่วมสมัยกันกับ มิเคลเจโล
ไม่ก็เยโร่เขาก็อยู่นาน
อ่า ใช่ตอนที่เขาสร้างผลงานชิ้นนี้ก็ตอนนั้นคือเขาก็เริ่มเริ่มอายุประมาณสักเอ่อสามสิบ
อืม อือหือ
นะที่มีสร้างผลงานเนี่ยเนี่ย The Feast in the House of Levi
อืม
คือจริงๆอ่ะเขาตั้งใจจะวาดภาพเกี่ยวกับ The Last Supper ฮะ
ฮะ
พระกยาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซู
อืม
แต่ ถูกพระสันตะปาปาในช่วงเวลานั้นน่ะเรียกไปตักเตือนให้แก้ไขภาพ
อืม
เพราะว่าภาพ The Last Supper อ่ะมันจะต้องเป็นภาพเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแต่ว่าในภาพเนี้ยมันมีแบบเหตุการณ์ของแบบคนดื่มแบบแอลกอฮอล์แบบเมา
drink
อ่ามีบรรยากาศเต้นรำ
<laughs> อืมอืม
มีบรรยากาศของคนสนุกสนาน
เออ
เขาก็แบบ หาวิธีที่จะแก้ไขภาพแต่สุดท้ายเขาก็ไม่แก้ไขภาพแต่เปลี่ยนชื่อภาพแทน
เป็น
เป็นภาพแบบเป็นงานเลี้ยงแทนเป็น
อ่า
The Feast of the House of Levi แทน
อืม
นะฮะก็เลยบรรยากาศภาพเนี้ยมันก็ดูแบบเออดูรื่นเริงแน่นอน คนกลาง ที่เราเห็นเป็นแบบ center เนี่ยก็คือพระเยซู
อือหือ
อ่า
เห็นรัศมีอ่อนๆนะฮะ
ใช่ อ่าครับ
อืม ครับก็ก็ฟอร์มเดียวก็คล้ายๆกับ Last Supper ทั่วไป
อืม
นะฮะถ้าเราตัดตอนที่ตรงกลางเนาะ
ครับ
แล้วก็เราจะเห็นชัดเจนก็เป็น influence ของ Renaissance อย่างชัดเจน
อืม
คือการมีความสมมาตร
ครับ
มีเสา โรมันเสาโครินเทียน
อืม ครับ
นะมีโค้งนะฮะอันนี้อันนี้เป็น
ครับ
typical เลย
อืม
typical ของ Renaissance เลยความสมมาตรนะครับ
ครับซึ่งเขามี แบบศิลปินสมัยก่อนนะฮะคือชอบแบบเอาหน้าตัวเองเข้าไปในภาพอาจารย์
อืมซึ่งอยู่ไหน
ซึ่งมันเป็นภาพอยู่ประมาณถ้าเราหันหน้าเข้าภาพอยู่มุมด้านซ้ายมือที่อยู่ตรงเสา
โอเคยอดเลย
อ่าคือมันเป็นมุมเล็กๆที่เขาโผล่มาคือ
ระหว่างเสากับเสาสองต้นเออ
คือแอบโผล่มานิดนึง
อืม
นะฮะเออซึ่งเวลาซูมเข้าไปเนี่ยก็เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละครับคือหน้าของเอ่อ เวโรเนเซ่
เออ
อ่าซึ่งก็โผล่มาดูเหมือนแบบ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยนะก็เป็น trick นิดนึงของแบบเอ่อศิลปินสมัยก่อนที่ชอบแบบเหมือนแทนลายเซ็นน่ะ
ชอบ เออเออเพราะเขาไม่ให้เซ็นไงเมื่อก่อนส่วนใหญ่วาดภาพศาสนาเขาไม่ให้เซ็นก็จะไปทำให้พี่นึกถึง
อืม ครับ อ่า
เอ่อเอลเกโกนะฮะที่
อ่า
เอ่อโทเลโด
ครับอืมอืมชอบใส่หน้าตัวเองเข้าไปเหมือนกันใช่ไหมอืมอืม
แบบเดียวกันเลยนะฮะโผล่มาแบบเนี้ย นั่นแหละแบบเดียวกันเลยนะฮะ
ครับ ก็เอลเอโกนี่ก็อยู่ที่เอ่อเป็นศิลปินคือคนกรีกแต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่โตเลโดสเปนแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่นั่น
ใช่ โทเลโดสเปนประสบความสำเร็จใช่
อ่า
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมีพูดถึงสเปนด้วยดีกว่า
มีมีฮะเดี๋ยวมีสเปนคุยกันอีกครับ
นะฮะอืม นะฮะโอเค
เนาะแล้วก็อันนี้รูปที่ผมเรียงไว้ให้ดูเนี่ยจะให้เห็นบรรยากาศ คือคือส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบบอกไม่ถูกอะดูแล้วมันเก่าๆมันก็อาจจะบางคนอาจจะชอบนะ
อืมอืม
ไอไอไอแกลเลอรี่ของเขาเนี่ยนะฮะแบบบอกไม่ถูกดูทึมๆอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็มันก็เหมือนกับว่า เอ่อ ยังไงดีอะเอ่อมันไม่ อย่างบางบางที่จะเป็นสีแดงสีอะไรใช่ไหม
อืมอืมครับ
อันนี้จะดูทึมๆหน่อยแต่ถ้าเกิดคนชอบบรรยากาศขลังๆนี่ก็ได้เลยเนี่ยนะฮะอย่างเนี้ยนะ
ครับ อ่า คือยุคนั้นก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องราวทางศาสนาถ้าเป็นส่วนมากครับอาจารย์
ก็เป็น ฮะจนถึงเรเนซองส์ใช่อ่ารูปนี้เป็นรูปที่มีความสำคัญเกี่ยวกับ
อืม
นะฮะ
ครับ
เอ่อเซนต์มาร์กแล้วก็
อืม
เอ่อเวนิสถูกไหมเป็นเรื่องของการลักพาตัว
ครับ อ่า
อ่าของเซนต์มาร์กอะไรเพศนี้นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับโบสถ์เซนต์มาร์ก
อืมครับ
นะครับในในในเวนิสด้วยนะครับ
อ่า ก็เซนต์มาร์กนี่
ไม่ใช่ลักพาตัวโทษทีลักพาศพ
ลักพาศพตามตำนานนี่เขา
อ่า ใช่
เอ่อเป็นคนที่น่าจะเป็นแบบอยู่ที่ไปเผยแผ่ศาสนาที่อเล็กซานเดรียอียิปต์
ฮะ
อ่าแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ เสียชีวิตที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนศพของท่านเนี่ยก็ถูกฝังไว้อยู่ที่อเล็กซานเดรีย
อืม
อ่าหลังจากนั้นก็มีเป็นแบบเนี่ยแหละพวกพ่อค้าพวกอะไรต่างๆก็ขโมยศพเขาและสมัยนั้นเองอ่ะเอ่อเวนิสก็กำลังจะสร้างเมืองก็อยากจะหานักบุญเป็น patron ที่อุปถัมภ์เมืองนะฮะก็เลยไปเหมือนว่าชื่อเสียงของท่านเนี่ยโด่งดังก็เลยไปได้ศพของท่านมา
อืม อืม
แล้วก็นำมาเป็นเหมือน patron ที่แบบคุ้มครองเมืองนะฮะเมืองเนี้ยก็เลยจะมีสัญลักษณ์ของ
อืม
สิงโตมีปีก
อ่า
ครับก็คือ
สิงโตก็เป็นสัญลักษณ์ของมาร์ค
ครับ
คือมาร์คเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ที่เขาเรียก evangelist
อืมครับ
ก็คือถ้าเกิดพูดในภาษาไทยนะฮะพระคัมภีร์สี่เล่มแรก ใน New Testament เนี่ย
ครับ
มัทธิวมาระโกลูกายอห์น
ครับอืม
มัทธิวก็จะเป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวกันนะมัทธิวมีเอางี้มีมีวัว
อ่า
นะฮะ
มีมีนกอินทรี
มีนกอินทรี
อ่ามีเทวดา
อ่า
มีเป็นเทวดาคนหนึ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็มีสิงโตมีปีกเนี่ยแหละ
แล้วก็ สิงโตอะไรตรงนี้นะฮะมีสี่สัญลักษณ์ที่เป็นสี่ผู้ประกาศ
อ่าครับ ครับครับ ใช่ครับ
สาวกพระเยซูคริสต์นะฮะ
อืมครับ
นะฮะ แล้วก็เออรูปนี้ก็เป็นรูปอันนี้รูป มีชื่อไหมครับรูปนี้
เอ่อก็เป็นเปียต้าฮะ
อาเปียต้าอันหนึ่งเออเปียต้าก็คือการที่เอาพระเยซูเปียต้าเนี่ยเป็นเหมือนกับ
อ่าใช่
common name นะ
อืมครับ
ก็คือว่าถ้าถ้าที่พระเยซูถูกเอาลงจากกางเขนแล้วมารีอุ้มเนี่ยก็จะปีเอต้าหมด
ครับ อืมครับ
นะฮะไม่ต้องงงว่าเอปีเอต้าไหนต้องบอกว่าของใคร
ฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้ของใครครับ
ก็เอ่อเป็นศิลปินชื่อว่าทิเชียน
ทิเชโนอ่า
อ่าทิเชียโนคนนี้ก็ดังอยู่
ก็จะเป็นสายอิตาเลียนใช่
ใช่ฮะ
คนนี้ก็ดังก็เป็นช่วงเรเนซองส์เช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ก็เป็นศิลปินเวนิสทั้งนั้นเลยที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ก็ตินโตเรตโต
ใช่ใช่ ฮะฮะ
อ่าครับ
ซึ่งเวนิสก็อย่างที่บอกนะฮะก่อนเรเนซองส์เนี่ยโดยเฉพาะเมื่อก่อนเป็นเมืองท่าแล้วมีความร่ำรวยสูงมาก
ครับ
และเท่าที่เข้าใจไม่ได้โดนระเบิดเยอะช่วงสงครามโลก
อืม
อย่างเช่นวังดอชแรงต่างอยู่สภาพที่ดีมากนะฮะไม้แท้เลยเพราะนั้นมันเก็บไอ้พวกเหล่านี้ไว้เยอะแล้วก็แน่นอนมีศิลปินเก่งๆเยอะมาก
ครับอืม ครับ
นะครับ
อืม
นะ
เคยเคยถูกแค่เอ่อ ยุคนโปเลียนฮะตอนที่สิบแปดสิบเก้าที่เข้ามายึดครองเท่านั้นเอง
แต่นโปเลียนก็ไม่ค่อยทำลายใช่ไหม
ไม่ทำลายไม่ทำลายเข้ามา
ส่วนใหญ่จะขโมยมากกว่า
ชอบนโปเลียนเนี่ยชอบอิตาลีมากเพราะเดิมทีอ่ะเป็นเป็นคนที่เกิดที่เมืองเอ่อเกาะคอร์ซิกา
อืม
คอร์ซิกาเดิมเนี่ยก็คือเป็นอิตาลีแล้วเขาก็เลยเหมือนชอบอิตาลีมากและด้วยความที่เวนิสเนี่ยเขาก็อย่างในตรงบริเวณจัตุรัสซานมาโคครับเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบ
อืม
เป็นห้องรับแขกแห่งยุโรปเลย
ว้าว
อ่าคือจัตุรัสตรงใจกลางของโบสถ์อ่ะตรงนั้นอ่ะคือมันจะเป็นจุดที่เขาบอกสวยที่สุด
อ่า อืมอืม
และจริงๆมี story ของนโปเลียนนิดนึงด้วยนะฮะคือมันจะมีม้าอยู่บนเซนต์มาร์ค
อืม
มหาวิหารเซนต์มาร์คอะฮะเขาเอาเป็นรูปหล่อสำริดของม้าศึกที่เอามาจากคอนสแตนติโนเปิลตอนที่สมัยเวนิสเข้าไปแบบเอาพวกทรัพย์สมบัติพวกนี้มาเนี่ยเขาเอาเอาม้าเนี้ยนำมาไว้ที่ปารีสแล้วนำมาประดับบนหอประตูชัยที่อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์อะฮะ
ฮะ อืม อืม
อ่าเป็นเป็นประตูชัยอันหนึงไม่ใช่อาร์คเดอทริออมนะฮะอืมเขาก็มาประดับปัจจุบันเนี่ยก็ถูกกลับคืนมาอยู่ที่เวนิสแล้ว
อืม อืม
แต่เขาเอาของโมเดลที่มันแบบหล่อ แบบคล้ายๆแบบของเดิมมาแปะไว้ที่ปัจจุบันอยู่ที่
ไปแปะไว้ที่นู่น
ประตูชัยนี้ด้วย
ว้าว
นะครับ
ยอดเลย
อืม
นะครับก็นโปเลียนนี่ก็บุกไปทั่ว
ใช่
ก็คือโชคดีของเราที่ ศิลปะไม่ถูกทำลายโดยไทเรนนะทั้งนโปเลียนทั้งฮิตเลอร์นี่ไม่ทำลายศิลปะ
อ่า ใช่ คือคือคนพวกนี้ผมเชื่อว่าเขามีพื้นฐานเรื่องเกี่ยวกับศิลปะอยู่
การศึกษา
ใช่เขาเลยรู้สึกว่าการยึดครองก็คือไม่ใช่ทำลายงานศิลปะ พวกนี้เลยโชคดีที่เก็บเอาไว้ได้แบบเรียกว่าเกือบทั้งหมดเลยฮะ
ต้อง เยี่ยมเลยนะครับ
อืม ครับ
รูปต่อไปก็ออกมาในสไตล์เรเนซองส์เหมือนกันนะฮะรูปนี้เป็นของ
อืม ศิลปินที่ชื่อว่าเวโรเนเซ่
เหมือนกันเวโรเนสอีกครั้งหนึ่งใช่
นะครับใช่ใช่ก็จะเป็น เอ่อน่าจะเป็นเรื่องราวของแบบอ่าอะไรเขาบอกว่าชื่อว่า The Parable of the Rich Man
อ๋อโอเค
อืม
and the Lazarus ป่ะอ่าโอเค
เออ The Lazarus ใช่ครับ
เอ่อเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไบเบิล
อืม
ที่พูดถึงเรื่อง เอาสั้นๆก็คือคนรวยคนจน
อืมครับ
พอตายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ใครที่เมื่อก่อนมาคนรวยก็ เรียกว่า ไม่ได้ทำสิ่งดีคนไอ้ลาซารัสอะไรยากจนกว่ากับทำสิ่งดีกว่าอะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม ครับ
นะก็เป็นเรื่องสอน parable ก็คืออุปมาอุปไมย
อืมครับอืม
นะฮะ ในไบเบิลนะครับก็เป็นเรื่องสอนคติธรรมต่างๆในไบเบิล
ครับ
นะฮะก็สวยเนาะ
ครับ
ก็วาดน่าจะใหญ่พอสมควรรูปนี้
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นเรเนซองส์เลยนะฮะ
อืม
เห็นไหมสมมาตรเสากรีกโครงสร้างพีระมิดนะครับ
ครับ
ชัดเจนมากเลยรูปนี้สวยมาก
อ่า คือเวลาโนเซ่ผมสังเกตดูเขาชอบเอา story ในไบเบิลมาแบบมาวาดภาพเป็นแบบภาพที่ขนาดใหญ่หน่อย แล้วแล้วก็แสดงถึงแบบฝีมือของเขาที่แบบมีลง detail ได้ได้ดีมาก
ฮะ
นะฮะ
อ่านะครับ ก็ใช่ฮะก็ส่วนใหญ่คนก่อนถึงถึงเรเนซองส์เนี่ย จะต้องมี patron หรือผู้อุปถัมภ์
ครับ
ดังนั้นนะคนสมัยก่อนก็จะคนที่จะมีตังค์ได้ก็คือพวกผู้นำศาสนา
อืม
นะฮะหรือผู้นำประเทศซึ่งตอนนั้นก็ยังมีคริสเตียนเป็นศาสนาหลักนะไม่แปลกที่เขาจะเป็นต้องว่านะครับ
ครับอืม
อ่ารูปต่อไปรูปนี้เป็นรูปที่โปรดของพี่รูปหนึ่งเลย
ครับ
สวยมากเลยครับรูปนี้
อืม
นะฮะรูปนี้เป็นของใครครับมาร์ท
เอ่อชิเชโนฮะ
อ๋อตีเชียนนะฮะ
ติเชโนหรือติเชียนอืมครับ
อ่าใช่ทั้งที่อย่างนี้ต้องอธิบายหน่อยอย่างเช่นคือภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะอ่านอย่างเช่น Veronese
ครับ
นะถ้าเป็นอ่า
อิตาเลียน
ก็อ่านว่า
เวโรเนเซ่
Veronese เป็นต้น Tiziano ก็คือ Titian อะไรเงี้ยนะฮะ
<laughs> อ่า ดังนั้นก็อยู่ที่เราเรียกยังไงเนาะ
ใช่ใช่นะครับเหมือนกับเวอร์
ใช่บางครั้งก็ติดชื่อบางคน อืม
เวอร์เมียเนี่ยเฟรเฟรเมียนะฮะเป็นอย่างนั้นเป็นต้น
ครับ บางครั้งอาจารย์ก็จะออกเป็นสไตล์เอ่อ English accent
ผสมลาวไทยเขมร
<laughs> ผมเอ่อของผมก็แนวเอ่อชอบไปชินกับ Italian accent ในบางคำบางบางชื่ออะไรเงี้ยอืมนะฮะ
เออดีฮะ ดีฮะเอาชื่อแท้ชอบ
อ่ะก็เป็นภาพ Virgin
ก็ตีเชียนสวยมากเลย
อืม Virgin and the Child
ฮะ
อ่า
ตีเชียนจัดเป็นเป็นเป็น master คนหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับนะฮะแล้วก็ก็เป็นอาจารย์ผลิตลูกศิษย์ลูกศิษย์เยอะเลยนะฮะสวยมาก
ครับ อืม ครับ
เราจะเห็นความ ความสมบูรณ์แบบของรูปแล้วก็ฝีแปรงของตีเชียน
อืม อ่า
ที่จะไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะฮะใครดูตีเชียนเยอะๆแล้วก็
อืม
ก็ chiaroscuro ฮะมืดสว่างสูงนะฮะ
ครับ
ก็ก็เป็นโครงสร้างพีระมิดสามเหลี่ยม
อืม
นะฮะก็เป็นเรเนซองส์ยุคเดียวกันเลยรูปนี้เป็นรูปหนึ่งที่พี่ว่าสวยมากแล้วก็เป็นเรเนซองส์มากเลยเราจะเห็นว่าท่าทาง
แบบนึงนะ
นะครับเอ่อแล้วก็
อืม
นะ
อ่ะ
เรียกว่าผ้าฮะอะไรต่างๆเลย
อืมครับ
นะครับ ที่เวนิสที่หนึ่ง จริงๆทินโทรโตเนี่ยเขาฝาก masterpiece ไว้เลย
อืม
นะ อันนั้นชื่อว่าซานร็อกโค
อืม
เป็น อ่า คืองี้เดิมสถานที่นี้ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นโรงอะไรสักอย่างแต่ anyway ในที่สุดเนี่ยเขาว่าทั้งเพดานทั้ง นะฮะใหญ่มากนะฮะทุกคนถ้าไปเวนิสไปหาซานร็อกโค
อืม
นะฮะใหญ่มาก
ครับ อืม
เป็นเรียกว่า เป็น masterpiece เป็นสิบสิบรูปเกี่ยวกับไบเบิลนะครับ
ครับ
แล้วก็รูปนี้ก็น่าจะใหญ่พอสมควรเนาะใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็รูปนี้เป็นรูปอะไรครับ
เอ่อเป็น presentation at the temple ครับ
โอเค <coughs> ก็เอา มีการอุ้มเด็กไหม
อ่าอุ้มเด็กใช่
อ่าใช่อุ้มเด็กเนี่ย ก็น่าจะหมายถึงพระเยซูคริสต์
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ เอาไปถวายคือใน
อืม
tradition ของยิวเนี่ย
อืม
จะมีการเขาเรียกถวายบุตร
ครับ
ไอ้คำว่า presentation
อืม
เนี่ยนะฮะหมายถึงว่าการถวายบุตรให้สัญญาว่าพ่อแม่
ครับ
จะเลี้ยงลูกในทางพระเจ้าคริสเตียนก็เอาตรงนี้มาด้วยนะครับ
ครับอืม เท่าที่ผมสังเกตในยุคแบบ หลายๆรูปภาพของไม่ว่าจะเป็นติโทเรโตเวโรเนเซ่ ทิชโนเนี่ยคือภาพมันมันเริ่มจะ ฟอร์มมันกำลังจะเปลี่ยนจากอ่าเรเนซองส์ไป ไปเหมือนบาร็อกอะไรแบบนี้ไหมอาจารย์
อ๋อใช่โดยเฉพาะโดยเฉพาะทินโทรโตนะฮะ
ใช่ไหมฮะคือภาพมันเหมือนกำลังจะ
โดยเฉพาะทินโทรโตใช่
เริ่มมีความเคลื่อนไหวไม่ค่อยแข็งทื่อมากเท่าไหร่ละ
ใช่ ฮะฮะแถมอีกรูปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวอาจจะอาจจะหามาแทรก
ครับ อืม
เราหา Last Supper ของทินโทรโตจะเห็นชัดเจน
ครับ
Last Supper ของทินโทรโตเนี่ยนะฮะ เอ่อจะไม่เหมือน Last Supper ก่อนเรเนซองส์เรเนซองส์เนี่ยจะนั่งกันเป็นแถบแบบนี้นะฮะตั้งแต่
ครับ
ยุคกลางแม้กระทั่งดาวินชีพระเยซูอยู่กลาง
ครับ อืม
ทินโทรโตจะเฉียงไปด้านหนึ่ง
อืมครับ
อ่านั่นแหละฮะ เพราะนั้นก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะจริงทินโทรโตก็อาจจะเป็น
อืม
late Renaissance
ครับ
เป็นต้นไปนะฮะ
อ่ะโอเค
ทำนองนี้นะครับ
ได้ก็ถือว่าเป็นอีกพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่น่าสนใจถ้ามีโอกาสแบบอยู่เวนิสหลายๆวันก็อยากเชิญชวนไป
ไม่ควรพลาดเลย
เที่ยวชมที่นี่กันนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ